สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ปากพนังนะครับ ผมมาร้านชาวเล ร้านชาวเลของจริง น้ำท่วมด้วยนะครับ <laughs> ชาวเลของจริงครับ ถ้าไม่ชาวเลน้ำไม่ท่วมนะครับเนี่ยน้ำทะเลท่วมถึงนี่เลยนะ ดูเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ นี่ผู้นำเที่ยวครับ ผู้นำเที่ยว อันนั้นไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ทะเลนะครับจักรยานทะเล
มาดาบิกิงยัง
โอ้บรรยากาศดีนะครับ
เล็กมีโฮมสเตย์ด้วย
อ๋อ
สเตย์พัก
โฮมสเตย์นะครับ
กินกาแฟอะไร
เอาอะไรกันนะครับไอเอสเปรสโซ่ครับ ครับ โอ้บรรยากาศได้ครับผม ชาวเลของจริงนะครับ ข้างนู้นก็เป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำทะเล
มะนาวเล็กชาเขียว
โอเคครับ แต่ละที่มาแวะแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวก็ไปต่อ เดี๋ยวครับบรรยากาศเป็นร้านกาแฟนะครับ ติดทะเลเลย โอ้บรรยากาศได้นะ
เข้ามา
นี่ตรงนี้
โอ้โห
จากร้อนๆอ่ะเช็คดูอ่ะ
อ่า
เข้ามาถึงเย็นเลยนะ
ฮะ
มาเลยนะ
ครับ คือดีอ่ะ ดีจริงๆครับ
เดี๋ยวเบียร์จะมาลงทุนเป็นหุ้นส่วนที่นี่แล้วก็แบ่งสัก
ครับ
10%
อืม ประสบการณ์ในการเดินทาง คือ ปากพนังนี่โอเคเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยมีน้ำตกไหมครับเนี่ย
ไม่มี
มีน้ำตกใช่ไหม
ตกต้องไปแถวนู่นแถวเขานั้นร่อนพิบูลลานสกาฝั่งนู้นอ่ะ
เออ น้ำเจ๊กเนี่ยไปล้างตาเลย
ลานสการ่อนพิบูลฝั่งนู้นอ่ะ
ครับ
มันจะอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นแบบภูเขาป่าภูเขา
อืม
อันนี้มันจะติดทะเลฝั่งนี้
ครับ
เมืองโลงเมืองโลง
โห ขนาดเมืองรองใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ที่เหนือน่ะมันจะคนละอารมณ์คือมันจะเล็ก มันจะไม่จะไม่มีใหญ่แบบนี้ เมืองต่อให้อำเภอก็อำเภอเล็ก
น่านน่ะวิ่งวิ่งน่านผมไปแล้วไอ้วิ่งรอบเดียวจบอะเมืองแป๊บเดียว
ครับ ครับนิดเดียวครับนานไม่มีอะไรเลยครับ อืม อยาก บรรยากาศได้ครับ โอ้ดีมากครับทุกคน ชาวเลชาวเล เออตอนแรกอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกอีกอารมณ์หนึ่งเลยอะ ตอนแรกก็นึกว่าน้ำท่วมทะเลก็นั่นน่ะที่จริงมีเรือ สวัสดีครับเป็นโฮมสเตย์เนี่ยนะครับ บรรยากาศได้อ่ะดีอ่ะ วัดก็เยอะนะครับ บรรยากาศมันได้บรรยากาศมันได้นะครับทุกคน ผมถ่ายแบบเรียวๆเลยนะไม่ตัดต่อเลยแล้วกัน ดูเลย ไปละไปละ